โอเคทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว Flash Drive ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรามาเริ่มกันที่ประโยชน์ของไอ้เจ้าตัวนี้กัน หลักๆทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่าไอ้ตัวนี้มันทำอะไร เก็บข้อมูลทุกอย่างเข้าไปในนี้ ก่อนที่ผมจะรู้จักตัวนี้ก็คือผมพยายามแบบเก็บไฟล์ทั้งหมดในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ปัญหาก็คือมันเต็มแล้ว แดงแล้วแล้วก็ไดดีที่เอาไว้เก็บข้อมูลมันใกล้จะเต็มแล้วทุกคน ก็สำหรับใครที่เจอปัญหาแบบผม เครื่องของคุณเต็มไปด้วยข้อมูล Drive C กับ Drive D เต็ม คุณก็สามารถซื้อ Flash Drive นี้ได้เพื่อเก็บข้อมูลไว้ในนั้น โดยวิธีการใช้มีดังนี้ สามารถเสียบเจ้าตัว Flash Drive ของคุณไว้ในช่องพอร์ตของโน้ตบุ๊กของคุณที่สามารถรองรับมันได้นะ โดยใน Drive ที่ผมซื้อมาจะรองรับ Type C แล้วก็ USB ง่ายๆครับ คุณเสียบเข้าไป ข้อความมันก็จะเด้ง หน้าจอของคุณมันจะเด้งเข้าไปในหน้าของ Drive นี้ครับ ทำกับอันนี้ก็จะเป็น Drive F นะครับ ก็คือ Flash Drive มันจะขึ้นหน้า Disk PC ของคุณ แล้วก็ข้อมูลของคุณก็จะอยู่ภายในตัว Drive คุณสามารถเช็คใน Disk PC ได้เลย อันนี้ก็เป็น Drive C ที่เต็มไปแล้ว แล้วก็นี่เป็น Drive D Drive สำรองนะครับ แล้วก็ Drive F ซึ่งเป็น Flash Drive ของคุณ โอเคสำหรับการโยกย้ายไฟล์นะครับ ง่ายๆเลย ยกตัวอย่างเป็นอันนี้ผมต้องการย้ายไฟล์ PDF นี้เข้าไปใน Drive F คุณก็สามารถที่จะลากมันลงมา ปุ๊บ ปุ๊บ ใช่ไหม ปุ๊บ มันก็จะเข้าไปแล้วนะครับ คุณสามารถเช็คได้โดยการกด แล้วก็ไปหา นี่คือตัวไฟล์นะครับ ตัวไฟล์ ซึ่งมีชื่อเหมือนกัน สามารถดูได้เลย ชื่อเหมือนกันนะครับ ชื่อเหมือนกัน เดี๋ยวขอหมายเหตุนิดนึงสำหรับการใช้ตัว Flash Drive เนี่ยมีข้อที่อันตรายอยู่ก็คือตัวข้อมูลอาจจะมีการเพี้ยนได้นะครับ ถ้าเราไม่ถนอมมันดีๆ เช่นเวลาที่เราเอา Flash Drive ออกเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำตามขั้นตอนของมันนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่คุณจะเอา Flash Drive ทำการออกทุกครั้งนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้อง บอกให้ตัวเครื่องรับรู้ก่อนนะครับ ว่าคุณกำลังนำเอาข้อมูลนี้ออกจากเครื่องด้วยการที่คุณไปที่แถบข้างล่างนะครับ แถบข้างล่างแล้วกดไปที่ลูกศรปุ๊บ แล้วมันจะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ คุณเลือกช่องที่คล้ายๆกับตัว Flash Drive ครับ เพื่อเอามันออกคลิกตัว eject นะครับ eject eject 3.0 กดไปเลยครับ ข้อความก็จะถูกเด้งขึ้นมาเป็นสัญญาณเตือนว่าประมาณว่าคุณได้รับอนุญาตในการเอา Flash Drive ออกไปนะครับ โอเค คุณก็ดึงมันออกไปได้เลยปึ๊บ เพียงเท่านี้ตัวเครื่องของคุณก็จะปลอดภัยนะครับ ข้อมูลที่ได้ก็จะเต็ม 100% เข้ามาอยู่ในนี้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ